สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูแกงเลียงกันบ้าง ช่วงนี้อากาศเย็นๆก็มาทานแกงเลียงอุ่นๆกันดีกว่านะครับเป็นแกงเลียงกุ้งสดนะครับก็โจ๊กใช้กุ้งไม่เยอะเพราะว่าโจ๊กเน้นผักนะครับวันนี้เพื่อนๆสามารถใส่กุ้งเยอะๆได้นะครับเป็นกุ้งขาวนะครับ ในส่วนของเครื่องแกงกันดีกว่ามาดูเครื่องแกง เครื่องแกงจะมีนะครับ4อย่าง ก็จะมีหอมแดงนะครับ กุ้งแห้งหรือเพื่อนๆที่ไม่ทานกุ้งเนี่ยสามารถใช้เป็นปลาย่างก็ได้ปลาย่างมาโขลกนะครับพริกไทยเม็ด แล้วก็กะปิครับปรุงรสก็จะมี ซีอิ๊วขาวน้ำปลานะครับ แล้วส่วนตัวโจ๊กจะโขลกพริกใส่ไปด้วยในตอนสุดท้ายเพื่อความให้มันออกเผ็ดๆนิดๆหอมๆร้อนๆนะครับ โอเคมาดูในส่วนของผักกันบ้างก็เดี๋ยวไล่เรียงทีละตัวเลยนะครับ แน่นอนพระเอกเลยคือใบแมงลัก1ถ้วยนะครับจะใส่เยอะนิดนึงให้กลิ่นมันแรงนิดนึงนะครับ ฟักทอง เห็ดฟางนะครับผ่ากลางไว้ ข้าวโพดอ่อนนะครับ บวบหอมแล้วก็น้ำเต้าหั่นชิ้นนะครับ จะใช้ประมาณนี้เพื่อนๆสามารถใส่ใบตำลึงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับคือถนัดผักอะไรใส่อันนั้นก็ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวเราต้องโขลกเครื่องกันนิดนึง เดี๋ยวเราเริ่มจากการโขลกเครื่องแกงก่อนนะครับเพื่อนๆเราจะใส่ เจ้าพริกไทยเม็ดนะครับลงไปแล้วก็บดก่อนนะครับเพราะว่าตำแล้วเนี่ยมันแตกกระเด็นฮะ เอาสากวางลงไปแตกๆนิดนึงก่อน นี่นะครับ เสร็จแล้ว เนื่องจากว่ากุ้งแห้งอะครับถ้าเราไม่ได้ทอดก่อนเนี่ยมันจะโขลกค่อนข้างยากฉะนั้นก็จะเอากุ้งแห้งลงไปโขลกก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากให้มัน โขลกง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆเอาไปอบหรือไปทอดก่อนก็ได้นะครับพอดีกุ้งแห้งที่เราซื้อที่ตลาดเนี่ยบางทีมันไม่ได้แห้งจริงๆแบบแห้งมากๆนะครับ ฉะนั้นมันจะโขลกยากนิดนึง นี่นะครับป่นประมาณนี้คือจงไม่เอาแบบป่นละเอียดยิบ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 นะครับให้มันเป็นเนื้อเวลาใส่ไปในน้ำแกงเลียงเนี่ยมันจะข้นๆนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็จะเป็นหอมแดงครับ หอมแดงนี้จะแตกง่ายนิดนึงก็ใช้เวลาโขลกแป๊บเดียว นี่นะครับเพื่อนๆได้มาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นกะปินะครับ พอใส่กะปิไปเนี่ยพริกแกงเรามันจะหนืดนิดนึงจะโขลกยากนะครับเพื่อนๆฉะนั้น เลยใส่กะปิไว้อันดับสุดท้ายเลย นี่เลยจะได้แบบนี้เลยครับเนื้อกุ้งเยอะๆหน่อยแน่นๆเพราะว่าโจชอบน้ำข้นๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบซดน้ำใสๆก็ สามารถทำให้เครื่องแกงมันน้อยลงมานิดนึงก็ได้ครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป แกงกันดีกว่าพริกเนี่ยแค่โขลกให้แตกอย่างเดียวนะครับเจ้าพริกตัวนี้นะครับหรือไม่ก็เอามีดทุบๆๆให้แตกก็ได้ ครับผมน้ำเดือดแล้วนะครับก็เอาเครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้นะครับลงไปเลย ตอนนี้แหละน้ำจะเริ่มข้นละ นี่นะครับ เดี๋ยวตั้งให้เดือดสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่น้ำแกงเดือดนะครับโจ๊กก็จะใส่ฟักทองก่อนเลยเพราะว่าสุกยากสุดแล้วในนี้ นะครับ พอดีโจ๊กไม่ชอบทานฟักทองเละๆนะครับเลยใส่ชิ้นใหญ่นิดนึงถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าฟักทองเละๆหน่อยก็ ทำให้ชิ้นมันเล็กลงมาครับมันจะได้สม่ำเสมอสุกพอดีกับส่วนอื่นๆนะครับเราจะตั้งฟักทองอย่างนี้ครับประมาณ 3-4 นาทีก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่ส่วนอื่นๆกันครับ หลังจากตั้งฟักทองมาจนครบเวลาแล้วนะครับก็เริ่มจากผักส่วนอื่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นข้าวโพดอ่อน ครับแล้วก็ บวบหอมนะครับ น้ำเต้า ต่อเลยนะครับ เช่นเคยครับประมาณสัก2 นาที เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงให้มันเดือดนะครับ แล้วก็ต่อไปเราถึงจะมาใส่เห็ดกันนะครับ ผ่านไปแล้วครับ2 นาทีก็ใส่เห็ดฟางนะครับ ใครชอบทานเยอะๆใส่เยอะๆเลยนะครับ อร่อยดีเหมือนกันครับเห็ดฟางเนี่ย นะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ 1-2 นาทีเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาใส่กุ้งปรุงรสชาติกันครับ ตอนนี้ผักทุกอย่างสุกแล้วนะครับ สังเกตได้ก็คือมันเปลี่ยนสีหลายอย่างแล้วเพราะว่าถ้าเรารอจนมันนิ่มบนหม้อเนี่ยกว่าที่เราจะ ปิดไฟแล้วน้ำมันเย็นเลยเนี่ยคราวนี้มันจะเละเลยครับเพื่อนๆ เราก็ ชิมรสชาติกันก่อนเพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้วใส่กุ้งแห้งไปแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มเกินนะครับ โอเค ได้ความหวานจากผักต่างๆนะครับอย่างเช่นบวบเนี่ยใช้รสหวานข้าวโพดเนี่ยรสหวานหลักๆเลย เสร็จแล้วก็จะมีน้ำปลานิดนึงนะครับเพิ่มความหอม ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเหมือนกันครับเพิ่มความหอม นี่นะครับ ตามด้วยพริกนะครับ คนไหนที่ไม่ชอบทานพริกหรือไม่ชอบทานเผ็ดในแกงเลียงนะครับไม่ต้องใส่นะครับ โจ๊กชอบรสเผ็ดร้อนนิดนึง สดๆแล้วก็ตามด้วยข้าวกับปลาเค็มนี่ใช่เลย ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากใส่พริกไปแล้วเนี่ยจะเป็นกุ้งเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันสุกง่ายถ้าเราใส่นานมันจะหดแล้วแข็งไม่อร่อยนะครับ นี่นะครับพอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราจะใส่ใบแมงลัก ทับลงไปเลย เสร็จแล้วพลิกสัก รอบสองรอบก็พอครับ ให้ใบแมงลักมันโดนน้ำแกงแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ ประมาณนี้เลยครับ เราก็ปิดไฟได้เลยเป็นอันเสร็จนะครับ บวบก็จะนุ่มพอดี น้ำเต้าก็สุกแล้วนะครับทุกอย่าง กุ้งก็จะ นิ่มพอดีแล้วก็คือไม่แห้งไม่แข็งนะครับแล้วก็ไม่หดเกินไปนะครับฟักทองสุกเรียบร้อยกลิ่นหอมเย้ายวนพริกก็กำลังจะมีความเผ็ดร้อนลงมาในน้ำแกงด้วยแล้วกลิ่นออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ เรียบร้อยแล้วครับส่วนผสมต่างๆโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับลองทำทานดูยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับผมขอโทษที วันนี้ต้องไปแล้วครับหิวข้าวแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ